มหากาพย์พานยักษ์รักมิตรสนิทธรรม จำแขนขาดกราดจน ชนร้องทุกข์ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาวชาววิไล หลังจากที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ได้มรณภาพลง เมื่อวันเสาร์แรม2ค่ำเดือน8ซึ่งตรงกับวันที่ 22 มิถุนายน 2415 ตอนเที่ยงคืนเช้าวันรุ่งขึ้น นายอาญาราชศิษย์ก้นกุฏิของเจ้าพระคุณสมเด็จ เข้าไปเก็บกวาดในกุฏิของท่าน ขณะทำความสะอาดกุฏินั้น นายอาญาราช ได้พบเศษกระดาษชิ้นหนึ่ง ซุกอยู่ใต้เสื่อเป็นลายมือของเจ้าพระคุณสมเด็จ เขียนสั้นๆโดยสังเขป เป็นคำทำนายชะตาเมือง มีความว่า มหากาพย์ผ่านยักษ์ รักมิตรสนิทธรรม จำแขนขาด กราดจน ชนร้องทุกข์ ยุคทมิฬ ถิ่นกาขาว ชาววิไล มาดูความหมายของคำเหล่านี้กันค่ะ มหากาพย์ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ทรงปราบดาภิเษก คือปราบกบฏ ที่ก่อความเดือดร้อนให้บ้านเมือง และสำเร็จโทษสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี พระเจ้าตากสินมหาราช ที่ทรงถูกพวกกบฏจับกุมคุมขัง และยึดอำนาจ ฐานวิกลจริต คือถูกกล่าวหาว่าเป็นบ้าเสียสติ ด้วยการนำไปประหารชีวิตด้วยท่อนจันทร์ แต่หลายคนเชื่อกันว่าหนีมาบวชที่ถ้ำเขาขุนพนมจังหวัดนครศรีธรรมราช สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ทรงตั้งตนเป็นปฐมกษัตริย์ แห่งราชวงศ์จักรี ในการนี้ ทำให้ผู้ที่จงรักภักดีต่อพระเจ้าตาก และผู้ที่ไม่เห็นด้วย รวมไปถึงผู้ที่เสียผลประโยชน์เกิดแข่งข้อ ไม่ยอมสวามิภักดิ์แต่โดยดี ไม่ยอมรับว่างั้นเถอะ ก็จึงได้มีพระบรมราชโองการปราบพวกไม่เห็นด้วย หรือพวกกบฏต่อแผ่นดินใหม่ให้ราบคาบ มีการสังหารล้างโคตรกันทีเดียว ถึง 82 ครัวเรือน รวมทั้งมีการประหารชีวิตโอรส และญาติพี่น้องพระเจ้าตากสิน มีให้หลงเหลือเพื่อเป็นเส้นน้ำในภายหลัง กล่าวกันว่าเสียชีวิตจากการเปลี่ยนแผ่นดิน ไม่ต่ำไปกว่า 400 คน มีการประกาศใช้กฎ ปราบกบฏ กฎมนเทียนบาน และกฎอัยการศึก ชนิดตาต่อตาฟันต่อฟัน ซึ่งเป็นเรื่องหวาดเสียว น่ากลัวมาก เพราะบ้านเมืองที่ก่อตั้งขึ้นมาใหม่ คือสร้างกรุงเทพเป็นเมืองหลวงใหม่ ยังระสำระสาย หาความเป็นปึกแผ่นมั่นคงไม่มี จึงต้องทำบุญทุกอย่าง ด้วยความเฉียบขาด จึงเรียกยุคนี้ว่ายุคมหากาฬ หรือยุคดำมืด เนื่องจากยังไม่แน่ใจ ว่าบ้านเมืองใหม่จะอยู่หรือจะไป ยิ่งมีสงครามก้าวทัพ จากพวกคนมอง มาสั่นประสาทชาวบ้านด้วยแล้ว ใครเกิดยุคนี้ล่ะก็ ร้องได้คำเดียวเลยว่า กลัวแล้วจ้า เพราะคนไทยยังไม่หายเข็ดกลัวพม่า ยังไม่เชื่อมั่นในตัวผู้นำและขุนนาง เพราะสร้างความเหลวแหลกไว้เยอะ ในตอนก่อนเสียกรุงศรีอยุธยา 2. พานยักษ์ หมายถึงในรัชสมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นยุคแห่งความวิบัติเคราะห์ร้าย ของผู้คนในแผ่นดิน เนื่องจากเกิดอหิวาตกโรค โรคหาโรคท้องร่วง ในปี 2363 โรคได้ระบาดไปทั่วเมือง มีผู้คนล้มตายลงวันละมากๆ เพราะการแพทย์ในสมัยนั้นยังไม่เจริญ ตามสุสานวัดสำคัญเช่นวัดสะเกต วัดบ่อพิษพิมุก เต็มไปด้วยซากศพผู้เสียชีวิต ในแม่น้ำลำคลองก็ยังมีซากศพลอยขึ้นอืดกันให้เกลื่อนกราด เป็นที่อุจาตาส่งกลิ่นเหม็นเน่าคระคลุ้ง น่าสะอิดสะเอียนเป็นยิ่งนัก ถนนหนทางมีแต่ความเงียบสงัดวังเวง ผู้คนต่างหลบซ่อนอยู่ภายในบ้าน บางครอบครัวก็อพยพหนีโรคร้าย ไปอยู่เสียหัวเมือง ในการนี้ล้นเกล้ารัชกาลที่สอง ถึงกับรับสั่ง ให้ทำพระราชพิธียิงปืนใหญ่รอบกำแพง พระบรมมหาราชวังหนึ่งคืน เป็นความเชื่อที่ว่าโรคหา เกิดจากการกระทำของยักษ์มารพูดผีปีศาจ จึงต้องมีพิธีการสวดมนต์ปัดรังควาน ยิงปืนใหญ่ขับไล่ ให้มันตกใจกลัวจะได้หนีไป ทำคล้ายกับพิธีสวดพันยักษ์หรือสวดอาตานาติยปริตนั่นแหละค่ะ ทรงให้อัญเชิญพระแก้วมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ และพระบรมธาตุออกแห่แหน เป็นการขับไล่ และปลอบขวัญพลเมือง ในที่สุดโรคร้ายก็สงบ แต่กว่าจะสงบราบคาบประมาณกันว่า มีผู้เสียชีวิตถึง 30,000 คนเลยทีเดียว นับว่าไม่น้อย ในสมัยนั้น สมัยที่3รักมิตรหรือรักบัณฑิต ในสมัยรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ที่ทรงพระปรีชาสามารถในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการปกครองการค้าขายกับต่างประเทศ ขึ้นในรัชกาลที่2ทรงสรรพยอกท่านว่าเจ้าสัว ได้มีการเริ่มต้นเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ อันได้แก่ประเทศอังกฤษอเมริกา โดยเริ่มต้นจากการค้านั่นเองค่ะ ดังนั้นจึงเป็นยุคที่ทรงโปรดปราน ชุบเลี้ยงคนที่ตั้งใจทำราชการอย่างจริงจัง มากกว่าพวกประจบสอพร ยุคที่4ยุคสนิทธรรม ในสมัยรัชกาลที่4พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า พระองค์ท่านนั้นทรงออกผนวดนานถึง27พรรษาด้วยกัน ตลอดรัชกาลที่3เลยก็ว่าได้ ก็จะเรียกว่าบวชลี้ภัยทางการเมืองก็ย่อมได้ค่ะ เพราะขนาดออกบวชแล้ว ก็ยังไม่ว่า ยุถูกใส่ร้ายป้ายสี ว่าจะก่อการกบฏเลย ดีที่ว่าล้นเกล้ารัชกาลที่3ท่านทรงมีน้ำพระทัยหนักแน่นเยือกเย็นไม่หูเบา ดังนั้นเมื่อพระองค์ท่านลาสิกขาขึ้นครองราชย์ ตามคำกราบบังคมทูลเชิญ ของข้าราชบริพาร จึงทรงฝักใฝ่ในธรรม สนับสนุนการเผยแพร่จริยธรรม ตลอดจนการพระศาสนาต่างๆ พระองค์เองก็ทรงชุดขาวถือศีลแปดอย่างเคร่งครัด ฟังธรรมทุกวัน ธรรมสวนะ จึงเรียกยุคนี้ว่ายุคสนิทธรรม ยุคที่5จำแขนขาดในสมัยรัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดเป็นยุคที่น่าเศร้าใจอีกยุคสมัยหนึ่ง เพราะเป็นสมัยที่พวกตะวันตกโดยเฉพาะอังกฤษและฝรั่งเศส กำลังแข่งขันกรีธาทัพเข้ายึดประเทศต่างๆในภูมิภาคเอเชีย ให้เป็นเมืองขึ้น หรือที่เรียกกันว่ายุคล่าอาณานิคม เมืองสยามของไทยเรานั้น เป็นเมืองรักสงบ เปรียบเสมือนลูกแกะ ไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรที่จะไปต่อกร กับชาติมหาอำนาจอย่างกับอังกฤษและฝรั่งเศส ประเทศเพื่อนบ้านรอบๆไทยเรา ก็โดยเขากวาดเก็บเรียบไปหมด เหลือพี่ไทยอยู่เจ้าเดียวเท่านั้น ดังนั้นในสมัยนี้ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส จึงบีบไทยทุกด้าน หาเรื่องทุกอย่าง ที่จะเป็นเหตุยกทัพบุกยึดประเทศให้ได้ แต่ด้วยพระปรีชาญาณแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง พระองค์นั้นได้ดำเนินวิเทศโยบายอย่างรัดกุม ทรงเสด็จประพาสยุโรปถึง2 หน รวมไปถึงรัสเซียมหามิตรของไทยในสมัยนั้นด้วย นับว่าเป็นผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยม เพราะไทยเราได้เพื่อนเอาไว้เป็นไม้กันหมา ถึงกระนั้นก็เถอะไทยเรา ก็ยังต้องยอมเสียดินแดนส่วนน้อย เพื่อรักษาส่วนใหญ่เอาไว้ คือไม่ให้เกิดสงครามจนเราแพ้ต้องเสียเอกราช คือเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง แก่ฝรั่งเศส หลังจากที่ในปี 2431 ได้เสียแคว้น 12 จุไทยให้มันไปแล้ว ต่อมาก็หาเรื่องอีก ได้ถอนทัพเรือไปยึดจันทบุรีเอาไว้ ไทยก็ต้องยอมมันอีก โดยยกดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง และเมืองหลวงพระบาง ให้เจ้าเศษฝรั่งไปครอบครอง ให้ไปร้องไห้ไป ให้จนกว่ามันจะพอใจหรือไม่สามารถหาเรื่องเราได้อีกแล้ว ต้องจำแขนขาดเพื่อรักษาชีวิต หรือพื้นแผ่นดินใหญ่เอาไว้ให้ลูกหลานจนทุกวันนี้ ยุคที่ 6 ราชโจร ในสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคที่ไทยเรามีการนิยมของนอก มีการฟุ้งเฟ้อเอาอย่างเลียนแบบวัฒนธรรมตะวันตก โดยเฉพาะในหมู่ข้าราชบริพาร ขุนน้ำขุนนางในราชสำนัก มีการแต่งตั้งยศบรรดาศักดิ์กันมากขึ้นเกินไป จนแทบจะไม่มีความหมาย เป็นยุคเริ่มต้นแห่งภัยพิบัติในด้านเศรษฐกิจที่ตามมาในยุคต่อไป การกระทำเช่นนี้ ถือว่าเป็นการปล้นชาติปล้นแผ่นดิน ทำลายแผ่นดินทางอ้อม ในสมัยนี้มีผู้คิดปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเหมือนกัน แต่ก็ทำไม่สำเร็จกลายเป็นกบฏไป หรือเรียกกันว่ากบฏร.ศ. 130 ยุคที่ 7 ชนร้องทุกข์ ในสมัยรัชกาลที่ 7 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว จัดเป็นยุคที่ผู้คนพลเมืองต้องประสบกับภาวะข้าวยากหมากแพง ผู้คนอดอยากแร้นแค้น ด้วยสภาวะเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และผลสืบเนื่องมาจากการฟุ้งเฟ้อในรัชกาลก่อนๆ ได้มีการปลดข้าราชการออกไปเพราะไม่มีเงินเบี้ยหวัด เงินปีให้ เป็นสมัยที่เริ่มให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงร้องทุกข์ แสดงความคิดเห็นจนกระทั่ง มีการกระทำที่รุนแรงถึงขั้นปฏิวัติยึดอำนาจ ให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบบกษัตริย์มาเป็นประชาธิปไตย จนในที่สุดพระองค์ต้องทรงสละราชสมบัติ และเสด็จไปสวรรคตณต่างประเทศ ยุคที่ 8 ยุคทมิฬในสมัยรัชกาลที่ 8 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล จัดเป็นอีกยุคหนึ่งที่ประวัติศาสตร์ชาติไทย ต้องจารึกไว้ไม่มีวันลืม เพราะองค์ในหลวงอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ทรงถูกลอบปลงพระชนถึงแก่สวรรคต แม้จนกระทั่งปัจจุบันนี้คดีก็ยังคลุมเครือ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ เป็นที่กินแหนงแคลงใจของคนทั่วไป ถึงสาเหตุแห่งการลอบปลงพระชนและผู้บงการ บ้านเมืองในยุคที่เริ่มเปลี่ยนแปลงการปกครองนี้ จัดเป็นยุคที่มีการแข่งแย่งชิงอำนาจ มีการปฏิวัติรัฐประหาร เข่นฆ่าคนไทยด้วยกัน จัดได้ว่าเป็นยุคทมิฬ ยุคแห่งความเหี้ยมโหด ไร้ความปราณีและศีลธรรมอย่างแท้จริง ยุคที่ 9 ถิ่นกาขาว ในยุคสมัยปัจจุบันแห่งองค์รัชเกล้ารัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช พระภัทรมหาราชเจ้า มีชื่อเรียกยุคนี้ว่าถิ่นตาขาว ซึ่งคงจะหมายถึงพวกฝรั่งตาน้ำข้าวละมัง เพราะเป็นยุคที่องค์พระประมุขของเรา พร้อมด้วยองค์พระราชินี ได้เสด็จพระราชดำเนินเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะซีกโลกทางด้านตะวันตก นอกจากนั้นแล้วยังทรงต้อนรับพระราชอาคันตุกะ จากประเทศต่างๆที่มาเยือนอย่างมากมาย อย่างเช่นฝรั่งตาน้ำข้าวเอง ก็ Amazing Thailand ไม่น้อย พากันมาเที่ยวเยี่ยมเยือน ไอที่จิตใจสาวไทย รสอาหารแบบไทยๆ บรรยากาศแบบไทยๆ ก็ตั้งรกรากอยู่เมืองไทยซะเลย ฝรั่งบางกลุ่ม ลงทุนซื้อเกาะทั้งเกาะ ทำโรงแรม กลายเป็นถิ่นฐานของพวกเขาไปซะแล้ว และที่สำคัญมีกองทุนชาวต่างประเทศ ลงทุนซื้อหนี้เน่าราคาถูกๆไล่บี้ ฟ้องร้องบังคับคนไทยเอากำไรอีกที เหตุนี้กระมังจึงเรียกยุคนี้ว่าถิ่นตาขาว และอีกคำหนึ่งที่เพี้ยนเสียงไปเป็นกาขาว หมายความว่าอย่างไรดี ตอนแรกนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกว่าตาจะเป็นกาไปได้อย่างไร แต่พอมาระยะ 5-6 ปี ที่ว่านี้ บางอ้อเลยค่ะ ไม่ใช่พี่ไทยเลี้ยงอีกาสีขาวหรอกนะคะ เพราะกายังไงเสียกา ขนมันก็ดำวันยังค่ำ แต่คนไทยเราไม่เจียมบอดี้ หรือไม่เจียมตนนั่นสิคะ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนสมัยรัชกาลที่ 6 ไม่มีผิดเพี้ยนเลยค่ะ คือมีการนิยมของนอก มีการใช้จ่ายที่เกินตัวฟุ้งเฟ้อ เห่อเหิม อยากได้อะไรเป็นต้องได้ ขนาดลงทุนเป็นหนี้เป็นสินขายดอกเบี้ยสูง เห็นผิดเป็นชอบ เห็นดำเป็นขาว เหมือนอีกาที่ขนดำก็อยากจะทำให้มันขาว คราวนี้ละแจ่มชัดหรือยัง ว่าทำไมเมืองไทยถึงเป็นถิ่นกาขาว หรือถิ่นตาขาว และยุคสุดท้ายยุคที่10 ชาวศิวิไล หมายถึงยุคที่10 หรือรัชกาลที่10 มีผู้ตีความกันต่างๆนานา เมื่อได้ดูจากบทความแล้ว คำนี้มาจากภาษาอังกฤษหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สงบสุขร่มเย็น ดังนั้นก็เป็นอันเชื่อขนมกินกันได้เลยว่า ในสมัยนี้ ประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเรา ก็จะต้องเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ามั่นคงในทุกๆด้าน ทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมือง ประชาชนจะอยู่ร่วมกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุข น่าชื่นตาบานกันทุกทั่วหน้า จริงเท็จประการใด กาลละเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ต่อไปค่ะ